ผมมาอยู่บ่ให้กลุ่มบ่ให้หนีเพราะติดระเบิด
เออ เออ
ผมก็ได้ไปเอา เพราะว่าผมเป็นคนนกสองหัว
บ่
รู้เขา
อุ้ย
พออยู่ตัวรอดแต่มาอยู่ในยังเสียตัวรอดเอา
เอาตัวรอดเอา
ครับ
ถ้าบ่จังสั้นเฮาก็สิบ่รอด
บ่รอดมาอยู่ในป่าบ่มีเงินซื้อเด้
เออ แม่น
ก็มาถางมาบุเอา
คือแกเล่าประวัติ สมัยที่แกมาอยู่ใหม่ๆนะครับคุณตามาอยู่ใหม่ๆตอนนั้นก็มีเขาเรียกว่าแมวแดงแมวแดงผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นั้นเยอะมากนะครับลงมาในเขตนี้
แมวแดงแมวนั่นล่ะมันลงมาเรื่อย
มา
มาในเขตนี้แล้ว
ปลุกระดมมวลชนมาเกลี้ยกล่อมเอาชาวบ้านให้ไปเป็น
มันปลูกเกี้ยกล้องแล้วว่า
แนวร่วม
ให้เป็นแนวร่วมแล้ว
ที่แกบอกว่าเป็นนกสองหัวนี่หมายถึงว่าถ้าไม่อืออห่อหมกไปกับเขาก็จะ
มันก็ถือนั่นแหละทำร้ายเนาะ
โดนทำร้าย กลัวกลัวไว้ก่อนไง
กลัว ไว้ก่อนเนาะ
มีความสุขดีเนาะ
ครับ เคยก็อยู่ในบ้านเศร้าเหล้าเศร้ายาแล้ว
เพราะ เรายาบ่เอาเลย
เศร้าแล้วกินมาแล้วเห็นเขาแล้วโอ้ย่านลูกอยากอายซะแล้วแต่ก่อนผมนี่กินคัก
กินเหล้ากินยานี่บ่
โอ้ยเหล้านี่ผมกินคัก
เลิกมาโดนแล้วไป
เลิกมาโดนแล้ว ตั้งแต่อายุ40เลิก
เลิกเลยปึ๊ดเลย
เลยเลิกไปเลยไปยากนำหัวหน้า
อันนี้ก็
ตกส
โอ้บ่
ไปก็ส่งเลยมาส่งเหมารถมาส่งเหล้ามาพร้อม
ปาดโธ่
ปานนั้นเนี่ยผมมาเลิกบัดนี้เห็นเขากินคือเลิกย่านลูกตั้งโตอยากอายบัดนี้ไงลูกโตไงแล้ว
โอ้ใจเด็ดอีหลีว่ะ
ก็เลยเศร้าเลยบ่กินตะกี้ผมนี่กินเด็ดขาด
บ่ของบ่เกี่ยวเลย
บ่ของบ่เกี่ยวกินแล้วก็กวนบ้าน
<laughs> นิสัยอ่ะนิสัยปานนั่นบ่
นิสัยรู้ว่านั่น <laughs> นิสัยบ่ดี มันก็กวนบ้านผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่มาทางเดียวเขาก็ปากบ่ได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพาไป ชมวิถีชีวิตที่ใช้ชีวิตอยู่ในป่าในเขา ในสวนนะครับไม่ค่อยอยากจะออกมาอยู่ข้างนอก นะครับ คือจะใช้ชีวิตประจำอยู่ในนั้น นะ ตรงนี้เขาเรียกว่าทางไปน้ำตกสารนินนะครับบนเขาใหญ่ซึ่งตอนนี้มี หมอกเมฆปกคลุม ไปทั่วเลยนะครับตรงที่เห็นลางๆอยู่ก็คือ ผานกนางแอ่นเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับเดี๋ยวตามไปนะครับ ลุงที่คนที่เราจะไปเจอแกนี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อ ครอบครัวลุงฤทธิ์ครับ
ลุงฤทธิ์
ลุงฤทธิ์ซึ่งแกจะอาศัยอยู่ใน สวน เป็นคล้ายๆว่าชาวสวนที่อยู่สวนโดยเฉพาะเลย ตั้งแต่ แกมีลูก ตั้งแต่แกมีลูกลูกก็ไปอยู่ด้วย ก็จะเป็นสองครอบครัวคือครอบครัวลุงฤทธิ์กับครอบครัวลูกชาย
แถวนี้เขาทำโอ้นี่ปลูกทุเรียน
ครับปลูกทุเรียนกำลังปลูกทุเรียนมีทุเรียน
พอดีมาถึงตรงนี้นะครับ ผมมองเห็นเขาหลักซึ่งเขาบอกว่ามันมี ปริศนาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ในเขาหลักก็มี นักสำรวจหรือว่านักผจญภัยก็จะขึ้นไปสำรวจว่ามันมีอะไรกันแน่นะครับ เขาหลักตรงนี้เลยไปก็จะเป็นผา นกแอ่นนะครับ ตามรายทางที่ผมผ่านก่อนที่จะไปถึง ผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่ในสวนประจำในป่านี่นะครับ พี่น้องชาวไร่ก็กำลังหยอดข้าวโพดกันนะครับ ในแถบนี้นะครับเกือบ 100% นั่นแหละก็ทำ การเกษตร ทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วเนาะ
ครับมาถึงแล้วครับ
เอ๊ะจากหมู่บ้านมาถึงตรงนี้ประมาณกี่กิโลเนี่ย
ประมาณ5 กิโลได้ครับ
5 กิโล 5 กิโล
ครับบวกลบอาจจะนิดหน่อยเนาะ5 กิโล
ตรงไหนแกอยู่ตรงไหน
ครับครับแกอยู่ตรงนี้ครับบอกครับตามไปดูครับ การใช้ชีวิต
โอ้โหน้ำ
น้ำตรงนี้
ธรรมชาติ
อาจจะไม่ทั้งปีครับแต่มันมีแอ่งน้ำอยู่ ข้างบนถัดขึ้นไปหน่อยนึงมันจะได้อยู่ทั้งปีครับมีแอ่งน้ำเล็กๆ
โอ้มีแอ่งน้ำเหรอ โอ้โห
ชาวสวนปลูก
ดูสมุนแกเลี้ยงสมุนมาเยอะเลยอ่ะ
ครับ
ทำไมไม่เห่าอ่ะ
<laughs> คุ้นเคย
เพิ่งเคยเห็นกระดิกหางไม่เห่า
เนาะ พอมานั่หาแล้ว ว่าผู้ใดหายอ่ะ
คนนี้เหรอ
ครับ คนแก่ที่เป็นเจ้าของ
โอ้
ออกมาแม่ไปอยู่ยังมืดแท้
โอ้ สบายดีอยู่บ่
เออสบายดี
สบายดี
สบายดี
โอ้คักอีหลีว่ะ
อืม
เขาไป ได้อยู่บ่ครับ
ได้
เข้าได้เข้าได้
เออ
ลาดยานแมวออ้กดิ
โอ มีแมวมีแมว
นี่
ยานแมวออก
อยู่จังซี่เนาะ
เอออยู่ที่เลย
มีของฝากด้วยนะ
เอา ของฝากกาแฟนี่เอา
เออนี่
กาแฟ กินกาแฟ
ได้อยู่บ่กาแฟ
ได้
กินได้อยู่บ่
กินได้
ปีนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
80
80แล้วบ่
85แล้ว
85หูตาดีอยู่
ตาดีอยู่
เป็นคน อยู่ในพื้นที่
เป็นคนอยู่ในพื้นที่บ้านวังไทรทองเหนือหมู่7ของตำบลสะเปิบครับ
อายุ ได้800แล้วแม่นบ่
ครับ
หูตานี่ดีเลย
มันดีพอไปได้อยู่
นะท่านก็จะอยู่อย่างนี้นะครับท่านผู้ชม
มันไปยาก
ใช้ แสงโซลาร์เซลล์
แพง
พลังงานแสงอาทิตย์ มาอยู่นี่โดนแล้วบ่
โอ้แต่ดงบ่แตกพุ่นล่ะ
ฮะ
แต่ดงบ่แตก มาอยู่แต่อันพุ่นล่ะ
แต่ดงบ่แตกนะตั้งแต่
ตั้งแต่ดงยังเป็นดงอยู่
ยังเป็นดงมาถาง
ยังบ่เป็นไร่เป็นภูเพิ่นเทื่อ
บ่มาถางเอา
มาถางเอา
มาถางเฮ็ดเอา
ตอนเจ้ามาอยู่ แรกๆหันมาอยู่จากคน
มาอยู่ กับลูกชายนี่ดอก
ลูกชาย
เออซุมนั้นเขาออกมาทีหลัง
บ่
เออ แต่ก่อนเป็น
โอ้แต่ก่อนเป็นหมู่บ้านบ่
อ้าววันนี้เรามาไกลแค่มื้อเนี่ย
เออ เด้อ
<laughs> มายัง
ไก่
มาไกลมาไกล
ล่ะฮะนะ
ใบยานางจ้าจะแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้เอาพอดีเลยแกงแล้วมื้อนี้นะขอกินนำได้เด้อ
จ้า
ฟักทองฟักไส้นำได้
บ่เป็นหยัง
เอารถเอารถ
เรากิน
โอ้ คอยนำหาอยู่นำหาเจ้าโอ้อยากมาเห็นเด้ว่าซั่นเด้
โอ้ อืม
ก็เลยไปรบกวน พ่อผู้ใหญ่นี่ล่ะ
ครับ
พามา
เออก็ที่นี่เหรอ
เพิ่นก็สิมีธุระอยู่เด้แต่ว่าเพิ่นก็ขัดใจข่อยบ่ได้อะนะ
อืม
มา
นั่นล่ะ
อยากให้มาเห็นจังซั่นน่ะ
เออ
โอ้
มีไหนก็เรียนหาเราอยู่แล้ว
บ่
ครับเมื่อวานก็ไปหาเรา
เพิ่นว่าเวลาทางบ้านมีกิจกรรมประชุมประเชิมหยังพ่อใหญ่ก็บ่ขาดเลยแม่นบ่
บ่นั่นลูกสาวก็ไป
ไปประจำบ่ถ้าบ่ตัวบ่ไปเองก็ส่ง
อืม
ส่งลูกสาวไป
ลูกส่งหยังไป
ลูกสาวไปแทนบอกแม่
อืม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 
นะครับถึงว่าจะอยู่ในป่าในดงแต่มีกิจกรรมมีประชุมมีหยังถ้ารู้ข่าวสารก็เข้าร่วมประจำบ่ขาด
โอ
ให้ความร่วมมือดีครับ
้ กินข้าวเจ้าข้าวเหนียวครับเนี่ย
ข้าวเหนียวครับ
กินข้าวเหนียวละ น้ำตาลหลายเนาะ
มือก็เฮ็ดนา
<laughs> เฮ็ดนาพร้อม
ครับ
ยังเฮ็ดไหวอยู่บ่
ไว้ย้ายโลกา
ยายโลก้า
ดำเอานะเพราะว่านาหว่านบ่ได้
อืม
มันเป็นนาน้ำซับเป็นน้ำบ่ตก
ดู ดูเนี่ยเครื่อง บริโภคของแกนะครับมีกระติกน้ำร้อน นะ ผมถาม ท่านผู้ใหญ่บอกว่าท่าน ชอบ ชอบกาแฟ
เอากาแฟ
ชอบกาแฟกินมื้อละจากซองครับเนี่ย
มื้อผมกินกาแฟดำ
กาแฟดำ
ครับ
เอาจังซี่ได้บ่ ที่ซื้อมาฝากกันได้อยู่อะ
ได้นะ
ได้อยู่เนาะ
นี่ก็ได้ครับ
มันแซ่บนะ
แซ่บ
กาแฟดำมันขมตัว
ครับกาแฟดำขม
เดี๋ยวขออนุญาตเด้อท่านผู้ชมดูฮะแกจะอยู่แบบเนี้ย
อยู่แบบนี้นะ
เนี่ยมันเป็นชีวิตที่โอ้โห ย้อนหลังไป ตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นป่าดงอยู่
ครับ
ป่าดงดิบแล้ว เมื่อก่อนหันอันพวกแมวดงแมวแดงลงมาฮอดพี่บ่
ลงมา
ลงมาคือกัน
ลงมาคือกัน
ได้มาเว้ากับตาบ่
เว้าอยู่
เว้าอยู่
ครับ
เว้าว่าจังได
ก็คุยกันเขาว่าพวกนั้นบ่ดีพวกนี้บ่ช่วยไปแล้วมันก็โจมตีซุมพวกหาพันแล้ว
โอ้ว่าจังซั่น สิกล่อมให้เฮาไป
เออ
เป็นแนวร่วมน้ำเพิ่นหั่นนะ
ร่วมมันละ ก็เคยไป
บ่ไป
บ่ไป ผมมันเป็นนั่นถือศาสนาพุทธอยู่แล้วไปหยัง
เออแม่นแม่น
ก็อื้อง้อไปน้ำมันพอแล้วมือแล้วเว้นไปซั่นแหล้ว
อ้าว อืม ไอ้หลักๆเฮ็ดหยังครับไอ้ปลูกหยังไว้
เห็นบ่ ก็ปลูกมะขาม
มะขาม
ครับ
บักทุเรียนบ่ได้เฮ็ดบ่
ลูกทุเรียนลูกชายเฮ็ด
โอ้ลูกชายเฮ็ด
เก็บนี่ ครับลูกชายเฮ็ด ผมปลูกต้นมะขาม
เดี๋ยวย่างเลาะเบิ่งจักหน่อยก่อนเด้อ
ครับครับโชคดีโชคดีสบายดีมาหามาเยี่ยมนะ
ครับครับครับ ครับโอ้
ดีหลาย
เนี่ยเขาเลี้ยงหมาเลี้ยงไก่นะครับเนี่ยไก่แจ้ ไก่แจ้ มา
เนี่ย
โบแม่นหลานหรือแม่นเหลนเนี่ยแม่ยาย ฮะ
บ่ค่อยได้ยินดอกหูบ่ค่อยนี่แล้ว
แม่นหลานหรือแม่นเหลน
หลาน
หลานบ่ โอ้
ลูกไสล่ะ
โอ้ลูกของลูกชายละ โอ้มาอยู่พี่ประจำเลยเนาะ
จ้า
ต้องบอกแห้ง
นี่
ออกสวนเด้
เอาเวลากับข้าวกับปลาจังสิไปซื้อในบ้านบ่ในตลาดบ่
เมื่อในบ้านนี่ละตลาดเนี่ย
ซื้อแล้วก็มาตุนไว้
นี่แน่หาตามพื้นที่
ก็หากินผักกินหญ้าน้ำมันนี่แล้วเนี่ย
ผักหญ้าตามมื้อนี้บ่
ปูปือน้ำคลองนะอย่างนี้กินพอมี
โอ้พอได้อยู่ป่าน้ำคลองนี่มีอยู่
กินอยู่ มี
พอได้อยู่ แล้วอันบักทุเรียนนี่เป็นหน่วยเลยยัง
อีนี่มันโลนเบิดยังวะเนี่ยมันนั่นแหละมันติดนั่นน่ะเหลือแค่นั้นละ
มันโลนบ่
โลนโอ้โลนหลายเลย
ใบอ่อนมันออกบ่
มันบ่นั่นนะ
ช่วงที่มันเป็นหน่วยน้อยๆนะใบอ่อนมันออกบ่
มันฉีดยาพิษหรือเปล่า
ให้ยาพิษ
ฉีดยาฆ่าเชื้อ
โอ้ขาแค่สร้างแดงบ่
สร้างแดงแล้ว
โอ้เรียบร้อยเลยสร้างแดง
โลนเบิดนั่นเหลืออยู่ ติดแค่นั้นแหละนะ
น้องชายอยู่วังหินนะเบิดสวนนี่หลีจนได้ตัดทิ่มแล้วมันงอกออกมาใหม่นะ สร้างแดงนั่นแหละ
ฉีดพิษเด้
อันพุ่นกับแม่นบ่ กล้วย
แม่น
ไปถึงนู่นละไปถึงไอ้
คุณอะก็หลุมทานพุ่นอะ
ทานเตาถ่านหมดละ
โอ้หมองเต่าท่านพุ่นบ่
คุณอยู่ข้างในพุ่น
อันนี้กล้วยจังไดขามันบ่
ขาออกเนี่ยมันหลังมันนี่แล้ว
งามบักทุเรียน
ต้นไม้แล้วต้องออก
นี่ก็เป็นภูเขาลักษณะเป็น หินปูนนะครับเนี่ย
บวมพ้วยตัดแยกเขาเป็นว่า เนี่ยให้แกเทีย กูคิดนานกัน
น้ำนี่ก็ใส่น้ำเป็นระบบประปาภูเขาหน้าแล้ง
ไม่ ประปาภูเขา
ก็เป็นระบบประปาภูเขาตอนมาจากทุ่นน่ะทุ่นเขา
เขาคนเดียว
มะยงชิด
มี
ใส
ตรงไหนเนี่ย
หดต้นไม้หดหยังทุกอย่างบ่มีแห้ง
ทั้งปี
โอ้ยมะขามดก
ดินนี่มันเป็นดินร่วนปนหินเลย เขาเรียกอะไร
ครับ ดิน
มันไม่ใช่ลูกรัง
น่าจะ ดินร่วนปนหิน ดินเทือกเขา เพราะว่าแถวนี้ ผมก็บ่สันทัดเรื่อง
กล้วยอย่างไงนะน้ำว่าบ่
เพื่อนว่างนะ
ใหญ่อีหลีว่ะ
อันนี้มันน้อยตัวเนี้ยรุ่นแรกมันยังหัวได้หามมันตัวเกียร์มัน
ได้หามเลย
อันนี้มันขึ้นโค้นแล้ว
ป้าโธ
เกียร์มัน่ขึ้นโค้นแล้ว
อันนี้จักปีแล้วนะทุเรียนเนี่ย
ปีที่สองแล้วนะ
ปีที่สอง ยังไม่ทันแต่งกิ่งบ่
ตัวเล็มออกเนี่ยโย
เล่มอยู่ตัดยอดแล้ว
ยอดแล้ว
มันอยู่ติดกับ น้ำตกสารนินนะครับ
ตกสารนินนี่เหรอ
ท่านผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งที่ นักท่องเที่ยวในพื้นที่
นี่แหละก็มาเที่ยวต้องนึงนะ
ทั้งต่างจังหวัด ก็มีบ้างนะครับ แต่ในคนพื้นที่ในเขตของอำเภอวังโป่งนี่ก็จะ มาเที่ยวน้ำตกในช่วง เดือนเมษา ค่อนข้างเยอะ เอาแกงหน่อไม้แล้วแล้วยัง ฮะ แกงหน่อไม้แกงแล้วยัง
แต่ว่าเฮ็ดเองเยอะ
วันนี้เขามีเมนูแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้หมกหน่อไม้อยู่แล้ว
หน่อไม้อย่าง หน่อไม้หก
หน่อไม้ เลี้ยงจ้ะ
หน่อไม้เลี้ยง
จ้ะ
โอ้ยานางนี่ คาดมาได้เลยใช่ปะ
จ้ะ
อ่ะให้ไม่ยังแล้วนะ
เฮ็ดจ้ะ
เห็ดแค้น
จ้ะ
เดี๋ยวคอยดูวิธีเครื่องประกอบของเขาก็จะมีนี่ไงมีผักชะอม
ชะอมอีต
อีตู
ู
แถวนี้เขาเรียกอีตู
จ้ะ
ใบแมงลักไง
ใบแมงลัก
ใบแมงลัก ดูโอ้โหดูด้วยปุ๋ย พื้นที่ ขออนุญาตเด้อ
จ้า นี่หน่อไม้ต้มหน่อไม้
เขาอยู่กันแบบเรียบง่ายนะท่านผู้ชม ต้องเอาหน่อไม้มาต้มก่อนถ้าพอมาแช่น้ำให้มันจืด
จ้ะ
เป็นหน่อไม้เลี้ยง
หน่อไม้เลี้ยง
อันนี้ก็กินกับเจียวได้เนาะ
กินกับเจียว
อ่ะ
<laughs> อันนี้ต้มจืดแล้วมันจะอีแกงจ้ะ
เพียงใด พอใจเลยบ่ที่หามาอยู่นี่สุขใจดีบ่
พอใจ
บ่ได้ยุ่งกับชาวบ้าน
บ่ได้ยุ่งฮอกสาวบ้านเลย <laughs> แต่บ้านอีเว้าอีดากันก็สร้างอยู่ในให้สบายกว่า
แท้ๆเลยเนาะ
<laughs> จ้า
มีหยังก็หากินกันตาม
อยู่ในให้ อยู่ในให้ก็หาสบายหาเก็บผักกินหาลวกผักอันหาหน่อไม้แกงอยู่นั่น
ประเสภาษา พวกเนื้อพวกปลาอย่างไรนะ ปลาในคลองนี่มีอยู่
ป่าในคลองก็หุ่นน่ะหน้าแรงหุ่นแหละบ่
ตี
จะค่อยมีปลา
เนี่ยเป็นชีวิตที่ <laughs> อันนี้อย่างหน้าแล้งนะครับถ้าไม่มีฝนนี่ก็จะใช้ เนี่ยหินมาตั้งเป็นสามก้อนเขาเรียกว่าสามเส้า
จ้า
หินสามเส้าใช้ฟืนนะครับ อย่างอนุรักษ์ไว้แต่ไม่อนุรักษ์แล้วคือยังใช้อยู่ พอมองผ่านออกไปท่านผู้ชมเอ้ยเห็นไหม ต้นทุเรียนที่กำลัง โอ้โหลูกสวยด้วย ลูกสวย
ส่วนใหญ่เพิ่งตัดออกไปบางอาทิตย์ที่แล้ว
โอ้ได้ไล่บอลปีนะ
ปีนี้ได้เงิน20,000 กว่าบาท
20,000 กว่าบาท
เพราะว่ามันตัดออกไป200 กว่าโลน
โอ้ เป็นมาจากปีแล้วล่ะ
เป็นมา5-6 ปีแล้วจิ
โอ้กินห้อมมากมาพี่เลยวะ
<laughs>
หมอได้กินละ
จ้ะ
สุดฝีมือเลยวะ
ก็ยังไม่รู้เลย
<laughs> พงหนัวใส่แล้วหรือ
<laughs> ใส่เบิดแล้วจ้า
ปลาร้าใส่แล้ว
ใส่แล้ว
โอ้มีแต่กินเขาแน่นอนไหมนะ
จ้า
ได้รับเสียงรบกวนจาก รถยนต์รถเครื่องอะไรต่างๆภายในหมู่บ้านนะครับมาอยู่อย่างนี้ก็เงียบสงบ จะมีก็จะมีเสียงนกเสียง น้ำที่ไหล เปิดประตูออกมา โอ้โห เรียกว่าเป็นครอบครัวใหญ่เลยนะครับ ทางเดินลงไป ลำห้วย เป็นเส้นทางที่มาจากหมู่บ้านที่เขาจะไปเที่ยวน้ำตกสารนินนะครับ ขึ้นไปข้างบน ตอนนั้น เป็นที่ของเจ้าของเองแม่นบ่ ตอนทั้งครั้งแรก
ครับ
หลายไร่อยู่บ่
ก็หลายไร่อยู่ มันนั่นหลายเขาก็เลยให้ยับลงมา
โอ้บ่
แต่ก่อนไปเนี่ย
อยู่เทิงบ่ได้เนาะเพิ่นขยับลงมา
แม่น เขาให้ยับลงมา
มันเป็นที่ของ
มันเป็นที่บุกป่าไม้
แม่นแม่นแม่น
ที่บุกสวนป่าเขาก็เลยยับลงมา
อืม อืม
หมู่บ้านว่า บ่ได้ไล่เราออกหรอกว่าจะหาที่อยู่แล้วซั่น
โอ้ ว่าจังซั่น
นี่ว่าบ่ต้องมันไล่ดอกผมสิบอกเขาเองว่าจะหาที่เขาอยู่
บ่ อืม
มีบ้านเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
บ่ได้ไล่ยาก
อืม
ว่าจะหาที่เขาอยู่โลดเขาบ่มีที่อยู่เดี๋ยวเขาไปอยู่จั่งใด
แม่น
สิไปอยู่ซุ่นตัวผมนี่เลี้ยงเขาไว้หรือเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
เพิ่นก็ดี
อันเดิมที่พ่อใหญ่ย้ายมาแต่ไสครับ
ย้ายไปขอนแก่น
อยู่จังหวัดขอนแก่นบ่
ครับ
มาอยู่วังไทรทองก่อนแม่นบ่
มาอยู่วังไทรทองอยู่ในบ้านก่อน
แล้วก็ค่อยมาหาที่หาทางทั้งพี่
คอยมาหาที่หาทางที่
อืม
อยู่พุ่นบ่มีเงินซื้อเขา
ตะกี้บ่มีเงินซื้อ
บ่ก็คอยมาถางเอาพาลูกถาง
อืมแต่ว่าตะกี้มันก็บ่แพงแม่นบ่
ตะกี้ บ่
บ่แพงถ้าเทียบกับสมัยนี้แต่ว่าแต่ก่อนมันแพงเด้
ว้าแต่ค่อยสมัยนี้แพงเงินแพงบ่เงินจังซี่
เออ ราย 300-400นี่แพงหลาย
แพงขนาดแล้วเราบ่หาผู้ใดมีเงิน300-400นี่โอ้
อืม คักเลยแม่นบ่
คักเลย
ก๋วยเตี๋ยวชามละ6สลึง
อืม
<laughs> แม่นๆๆ
<laughs>
มีความสุขดีเนาะ
ครับ เคยก็อยู่ในบ้านเซาเหล้าเซายาแล้ว
เพราะ เหล้ายาบ่เอาเลย
เซาแล้วกินมาแล้วเห็นเขาแล้วโอ้ย้านลูกอยากอายซะแล้วแต่ก่อนผมนี่กินคัก
อืม กินเหล้ากินยานี่บ่
โอ้ยเหล้านี่ผมกินคัก
เลิกมาโดนแล้วไป
โอ้เลิกมาโดนแล้ว ตั้งแต่อายุ40เลิก
เลิกเลยปึ๊ดเลย
เลยเลิกไปเลยไปยากนำหัวหน้า
อันนี้ก็
ตกส
โอ้บ่
ไปก็ส่งเลยมาส่งเหมารถมาส่งเหล้ามาพร้อม
ปาดโธ่
ปานนั้นเนี่ยผมมาเลิกบัดนี้เห็นเขากินคือเลิกย้านลูกตั้งโตอยากอายบัดนี้ใหญ่ลูกโตใหญ่
โอ้ใจเด็ดอีหลีว่ะ
ก็เลยเซาเลยบ่กินตะกี้ผมนี่กินเด็ดขาด
บ่ของบ่เกี่ยวเลย
บ่ของบ่เกี่ยวกินแล้วก็กวนบ้าน
<laughs> นิสัยอ่ะนิสัยปานนั้นบ่
นิสัยรู้ว่านั่น นิสัยบ่ดี มันก็กวนบ้านผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่มาทางเดียวเขาก็ปากบ่ได้
<laughs> สมัย พ่อใหญ่ผู้ใหญ่หยังวะแต่กี้อ่ะ
ตะกี้ผู้ใหญ่คำ
ผู้ใหญ่คำเพิ่นก็เสียแล้วล่ะ
เดี๋ยวแล้วล่ะ
ตั้งแต่สมัยผู้ใหญ่คำบ่
แต่สมัยผู้ใหญ่คำก็มาสมัยผู้ใหญ่เวท
เออ
ผู้ใหญ่ผู้ช่วยผู้ใหญ่กลมเดี๋ยว
อืมโอ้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 
ที่ผมมาที่บ่ได้อยู่ดอก
ครับครับครับ
ผมมาอยู่ผู้ใหญ่กลมบ่ให้หนีบ่ติดระเบิด
เออ เออ
ผมก็ได้ไปเอาเพราะว่าผมเป็นคนนกสองหัว
บ่
รู้เขา
อุ้ย
พออยู่ตัวรอดแต่มาอยู่ในยังเสียตัวรอดเอา
เอาตัวรอดเอา
ครับ
ชาวบ้านก็เพิ่นก็สิว่าเฮานกสองหัว
เพิ่นก็ว่านกสองหัว
เข้าพุ่นเข้าพี่
เขาพุ่นเขาพี่
เออแต่ ถ้าบ่จังซั่นเฮาก็สิบ่รอด
บ่รอดมาอยู่ในป่าบ่มีเงินซื้อเด้
เออ แม่น
ก็มาถางมาบุเอา
โอ
อยู่กั้บ ตะกี้พ่อใหญ่โกม
คือแกเล่าประวัติ สมัยที่แกมาอยู่ใหม่ๆนะครับคุณตามาอยู่ใหม่ๆตอนนั้นก็มีเขาเรียกว่าแมวแดงแมวแดงผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นั้นเยอะมากนะครับลงมาในเขตนี้
แมวแดงแมวนั่นล่ะมันลงมาเรื่อย
มา
มาในเขตนี้แล้ว
ปลุกระดมมวลชนมาเกลี้ยกล่อมเอาชาวบ้านให้ไปเป็น
มันปลูกเกี้ยกล้องแล้วว่า
แนวร่วม
ให้เป็นแนวร่วมแล้ว
ที่แกบอกว่าเป็นนกสองหัวนี่หมายถึงว่าถ้าไม่อืออห่อหมกไปกับเขาก็จะ
เป็นลูกศ มันก็ถือนั่นแหละทำร้ายเนาะ
โดนทำร้าย กลัวไว้ก่อนไง
กลัว ไว้ก่อนเนาะ
ที่เราเมายาก็ผ่านมาแล้ว
ที่เรา ผ่านมาแล้ว
<laughs> ยังแต่พอท่านได้บวช
ยังบวช อัน
<laughs> คุ้มค่าแล้วพ่อใหญ่
สนุกเลยนะ
ครับครับครับ
ทำมาทุกอย่าง
ครับ
เป็น เหมือนว่าเป็นลูกบ้านนะครับอยู่มีบ้านมีสำเนาทะเบียนบ้านอะไรอยู่ในชุมชน อยู่ในหมู่บ้านมีทุกอย่างที่แสดงการเป็นเจ้าของนะครับมีบ้านเลขที่มีบ้านมีอะไรอยู่แต่เนื่องจากแกอาจจะ หนีจากความ วุ่นวายภายในนะครับมาอยู่แบบนี้ก็อย่างที่แกได้เคยพูดไว้ว่ามัน สะดวกสบายไม่ต้อง รับรู้อะไรมากมายนะครับอยู่กับธรรมชาติมันก็เป็นส่วนดีต่อสุขภาพร่างกายนะครับดูตัวอย่างแกนี่ครับอายุ 80 จะ 90 แล้วยังเดินไปไหนมาไหนแข็งแรงนะครับสุขภาพแข็งแรงดีอยู่ นะครับเมื่อเราอยู่กับธรรมชาติมันก็จะธรรมชาติก็จะช่วยเรานะครับ
ครับวันนี้ผมก็ดีใจนะครับที่ มีโอกาสได้มาเจอผู้ที่ใช้ชีวิตเอาครอบครัวมาอยู่ในป่าในสวนในไร่ นะครับเป็นที่อยู่ประจำเลยนะครับ คือแยกตัวออกมาจาก ชุมชนใหญ่ ในหมู่บ้านวังไทรทองนะครับ มาอยู่อย่างนี้แกก็บอกว่ามันมี เขาเรียกว่าทางด้านจิตใจมันสบายไม่มีอะไรมา วุ่นวาย แกก็เลยคุ้นเคยกับการใช้ชีวิตอยู่ในลักษณะแบบนี้ คลิปนี้ก็คงจะจบแล้วนะครับเดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับขอบคุณหลายเด้อพ่อใหญ่เด้อขอบคุณหลายอายุมั่นขวัญยืนแข็งแรง
ผมก็ ไปแต่คนนี้ละ
โอ้แมนแมนแมน
ขอเงินเพิ่นใช้
โอ้บ่
เออบ้านก็ไป
มื้อนี้บ่ขอบ่
<laughs> ไม่บ่ขอบ่มีแนวให้ <laughs> เอาแนวกินไปแลกเอา